อั้ม พัชราภาดีใจหนักมากเลยนะครับหลังกับเจอกับนางเอกซุปตารุ่นเล็กญาญ่า อุรัสยาที่เดินทางมาสวัสดีปีใหม่ถึงบ้านเลยเจ้าตัวถึงกับเก็บอาการไม่อยู่ลืมของที่เตรียมไว้ไปเลยถือเป็นเรื่องราวดีๆเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นเมื่อนางเอกซุปตารุ่นเล็กอย่างญาญ่า อุรัสยาเจอกับพี่สาวคนสวยระดับซุปตาเช่นกันนะครับนั่นก็คืออั้ม พัชราภาซึ่งการมาเจอกันของทั้งคู่นั้นเนี่ยน้องญาญ่าได้ไปสวัสดีปีใหม่พี่อั้มถึงที่บ้านมาพร้อมกับแม่ปลาบอกเลยนะครับว่าแฟนคลับนานๆเนี่ยจะได้เห็นภาพแบบนี้เพราะทั้งคู่เป็นนักแสดงต่างช่องต่างต้นสังกัดแต่ด้วยมิตรภาพดีๆที่เชื่อมโยงมาทำให้พี่สาวและน้องสาวได้รู้จักและมอบสิ่งดีๆให้แก่กันครับ
และการมาที่บ้านของญาญ่าก็ทำให้พี่สาวคนสวยอย่างอั้มเนี่ยดีใจไม่น้อยนะคะทำให้ลืมทุกอย่างไปชั่วขณะ โดยเฉพาะเจ้าตัวบอกว่าเนี่ยทำแซนด์วิชเตรียมต้อนรับน้องสาวไว้เป็นอย่างดีเลยนะ แต่ปรากฏว่าพอญาญ่ามาถึงทุกอย่างก็หลุดโฟกัสไปเลยจ้า ซึ่งอั้มก็ได้เขียนเล่าเอาไว้ว่าขอบคุณคุณแม่ปลาและน้องอุรัสยานะคะสำหรับของขวัญด้วย ตื่นเต้นที่น้องมาบ้านเลยลืมเอาแซนด์วิชที่เตรียมไว้มาต้อนรับเลย ครั้งหน้าขอแก้ตัวนะคะ เรียกว่าต่างฝ่ายต่างประทับใจซึ่งกันและกัน ทางด้านคุณแม่ปลาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าน้องก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ดีใจสุดๆเลย ส่วนแม่ที่มองหน้าพี่อั้มเพลินเลย เป็นมิตรภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ส่วนภาพที่เห็นกันเนี่ยก็ออกมาน่ารักเช่นกัน
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ